เลขผมน่ะเอ่อเป็นมันซาจักหน่อยเพราะว่าเป็นเลขนอนเอาครับ มันเป็นเลขนั่งเอาเด็กคือเพิ่นสิ
เลขนอนเอา
มันก็เลยช้าหน่อยนะคะเสี่ย
เออซาจักหน่อยได้เออแต่ขอเอาให้ เพราะเป็นเลขผมเป็นนอนเลขนอนเอาจังซี่นะครับมันซาจักหน่อย คันบ่รับก็บ่ได้จังซี่ครับผมเลยครับ
สวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะแอดมินหูพา เอฟ ซี มาบ้านคุณแม่หอมหวนนะคะพ่อเสี่ยจวนเพิ่นจะ เลี้ยงนะคะเมื่อนี้เลี้ยงปูนะคะเฮากะมาตามไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเสี่ยจวนถึกหลายล้านเนาะค่ะ เอฟ ซี ป้าดถึกคักถึกแน่เนาะค่ะดีใจนำเสี่ยจวนเนาะค่ะเศรษฐีใจบุญเพิ่นจะแจกค่าน้ำมันพร้อมแจกเงินพร้อมนะคะเมื่อนี้ส่วนแนวทาง งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดก็ให้มาฟังเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มากลับไปเป็นแนวทางใดนะคะทางส่งเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ใหญ่คอยเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ให้ตามไปพร้อมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ในการนำหาแนวทางมาเสนอ เอฟ ซี นะคะ ค่ะเฮากะมาฟังเสี่ยจวนไปพร้อมกันเด้อค่ะ เอฟ ซี
เอาเท่าเดียวกับพ่อแล้วเด็กมัน
ค่ะ
มาตามต่อแนวทางนะครับเนาะ
ทีเดียวก็ เม็ดเดียวจบ
เออก็เกินคุ้มแล้ว
ตามต่อแนวทางกับเสี่ยจวนนะคะ
ค่ะ มามาก็จะเข้ามาหน่อยเจ๊เรามานั่งตรงนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร
พร้อมเนาะ สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนครับ มื้อนี้จะมาแจกโชคคือเก่าล่ะครับบอกคือเก่า
ครับผม
ไอ้เพิ่นใดคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
มื้อนี้มีเอ่อเลขอยู่สิบตัวที่ผมฝันเนาะ
สิบตัว
คือผมฝันว่าน้ำท่วม คือบ้านอุดรนี่แหละแสดงว่าคนจะถือหลายบ่
ค่ะ
อื
เนาะ
ม
ผมเห็นอ่าเด็กน้อยไปเล่นน้ำ ผู้ชาย
ผู้ชาย
แก้ผ้าโดดน้ำทวนทวนทวนอยู่ครับ
ครับผม
มีแต่ผู้ชายเด็กน้อย
แต่ว่าหลายคนนับบ่ได้เนาะค่ะเสี่ย
แม่และเจ้าของหน้าเขาเอาไปเสียมา เงาสามเดียวมันตีน้ำเบิ่มเบิ่มเพราะว่า เหมือนว่าก็หายไปสาบสูญไปแล้วสามคนเลยดิ ว่าจังสินะ
หายไปแล้วสาม
นี่เราก็เลยตีว่าเลขว่ามันต้องมีสามกับหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี ซื้อได้ก็เอาซื้อนะครับ เพราะว่าเลขผมปล่อยออกไปต้องมีมาตรฐานล่ะครับผมยังปล่อยไป
ครับผม
เพราะว่าผมลงทุนเองนะครับ
ค่ะ
สามกับหนึ่งอย่าลืม
ค่ะ
ผู้มักสามยังก็ได้มักหนึ่งยังก็ได้ยังสินะครับ
ค่ะ
บ่ได้ห้ามผมบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์
ครับผม
ค่ะ
ให้ได้ไม่ได้ยังเอาเลยจังสิครับแล้วส่วนตัวผมมักผมจะจับคู่ให้จะไม่
ครับ
ค่ะ
ได้ถือบอ
ผม
ค่ะ
และ เอฟ ซี บ่มักแล้วก็บ่เอาผู้มักแล้วก็ยังเอาจังสิครับ
ค่ะ
อ่าถ้ามีหนึ่งผมมักศูนย์หนึ่งแหละครับ
ครับผม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์เอ่อเอ่อเอ่อสองหนึ่ง
สองหนึ่งอืม
ค่ะ
สามหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สี่หนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็รักสามก็มีสามศูนย์
ค่ะ
ครับผม
สามสาม
ครับผม
สามสี่
อ๋อค่ะ
สามห้า
ค่ะ
สามเก้าครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วผมว่ามั่นใจที่สุดแหละครับมาดิก็ได้
ครับ
ผมอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นถือคู่ข้อที่ผมบอกไปนะผมว่าหวงเลขพร้อม
ค่ะ
เลขผมนะเอ่อเป็นมันสาจักหน่อยเพราะว่าเป็นเลขนอนเอาครับ
<laughs>
มันเป็นเลขนั่งเอาเด็กคือเพิ่น
เออ
ค่ะ
สิ
นอนเอา
มันก็เลยช้าหน่อยนะคะเสียต้องขออภัย
เออซาจักหน่อยจะเออขออภัย
เออ
เพราะเป็นเลขผมเป็นนอนเลขนอนเอาจังซี่นะครับมันซาจักหน่อยคันบ่รับก็บ่ได้จังซี่แม่ผมเลยครับ
เออ <laughs> เออ
เออบ่บ่รับก็บ่ได้เด้อเด้ไอ้พิจารณาเบิ่งถ้ามักก็คือมัก
ครับผม อืม
แล้วขออภัยหลายๆที่มันจะถือบนล่างเท่านั้นล่ะ
โอ้ขออภัยหลาย
เออขออภัยหลายๆขอโทษหลายๆ
กันกันสิเขาข้างบนข้างล่างเจ้
เออเออผู้บ่เคยถือทั้งสองอันทั้งบนทั้งล่างมันก็สิลำบากจักหน่อยเก็บเงินหลายจักหน่อย
<laughs> โอ้
เออขออภัยมากก่อนล่วงหน้าก่อนคือ
เออครับผม <laughs>
ล่างก็ถือบนก็ถือถือแล้วถืออีกก็อยู่ว่าอีกนะ
เออครับผม
แต่ถ้าขอให้ เอฟ ซี มันซื้อได้นะครับมันถึงจะถูก
ค่ะ
เออ
เราต้องซื้อให้ได้ครับซื้อร่องเบิงครับมักตัวไหนว่ามันหลายกะคาดเอา
อืม
พิจารณามึง
ครับผู้มักขึ้นก็ยังเอาจังสินะครับ
ครับผมเนาะสายเลือดอ่าเน้นหนึ่งนะครับเนาะหลักหน่วยจักหน่อย
ค่ะ
แม่เรื่อง
ค่ะ
ติดตามที่เสียเพิ่นให้มา
นึงรักหน่วยนะผู้อยากกลับก็กลับได้อยู่ครับผม
ครับผมอืม
อ๋อค่ะ
แต่มีสามกับหนึ่งคือผมถือเลยเลย
ครับผมคัดมาสามกับหนึ่งเนาะครับเนาะหรือจะจับใส่คู่กันก็ได้พี่น้องนะครับเนาะสามกับหนึ่ง
เออ เออ เออจับเอาผู้ใดว่าตอนนี้ครับก็เอาโลด
ครับผม
ผมบ่แพงครับให้ไปเลย
ครับผมเอออืมเนาะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อสำหรับอ่าแนวทาง
ค่ะ แนวทาง
ของเพิ่นเสี่ยจวนคันเพิ่นอ่าฝันดีโค้งสุดท้าย
แต่จะมาบอกอีกคือเรา
ครับผมก็สิมาซ้ำให้คือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่ติดตามไปด้วยกัน
เออ
อ่าเพิ่นก็ นอนเอาอีกจักยก
อยากให้ได้หลาย
เออ
นี่มันบ่แพงหลายอยากให้คนมาเอาน้ำแม่
เออ
เลขเปิดเผยว่าซั่น
เออมาหันก็มีคน
แต่ที่มาของเลขเปิดเผย
เออ มีคนเสียดายน้ำคือเก่าหรอว่าหันเสียฟังซื่อๆว่าซั่นเด้อ
นั่นนั่นแล้วเสียผู้อื่นเนาะ
นั่นแหละ
แต่พ่ออาจารย์นี่ก็ขี่มองผมนั่นแหละออกมาแล้วก็ไม่จมให้ผมอีกละบาดเนี่ย
เออ
จดไปแล้วว่าซั่นว่าบ่ได้เอาว่าซั่น
เออ โอ
ใช่ไหม
้ เนาะ
งวดนี้ก็รอรับได้เลยกันนี่นะครับเนาะ
เมียนเพื่อเออว่ารอรับไปเรื่อยรางวัลก็ได้
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวถาบ่เสีย
กินได้ครับ
กินได้
ก๋วยเตี๋ยวถาได้เลย
อนุญาตเลยนะครับว่าจะมีสามกับหนึ่งได้เลย
เออ
ครับครับเสียบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวถาเลยบ่มีปัญหาว่าท่านว่า
เออ
แมนมาซื้อเลขผู้อื่นได้ก็ไปสร้างก๋วยเตี๋ยวกันขาดทุนเจ้าของอีกเลย
ต้องซื้อเลข
ต้องเลขผมอย่างเดียวเท่านั้น
เออต้องเลขเสี่ยจวนเท่านั้นตั้งกี่ตั้งกี่การันตีให้
แมน แมน
อ่าตั้งกี่สร้างได้สามารถสร้างได้
เออเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีกันขึ้นจะออกให้ที่เก่าหลังวันนี้ก็ได้
โอ้สาวสวย
เออสาวสวยทั้งหลายก็จะออกให้ผม
เออ
สงสารคนให้น้ำกาดทั้งน้ำท่วมทั้งโควิดบาดเอ้า
เออ
เพื่อก็จะจัดให้อยู่หรอกครับว่านี่ครับ
ครับ
แต่ซื้อเอาเด้อครับซื้อให้มันได้จังซี่นะครับ
ค่ะ
บ่แพงครับบ่ผมบ่แพงเอาเลย
ค่ะ
เลขเปิดเผย
ครับ
เลขผมต้องมีคุณภาพปล่อยออกไปครับ
ครับครับ
ถ้าเป็นอย.ถ้าเป็นอาหารต้องผ่านอย.เข้าไป
ครับต้องเขาต้องติดอย.ให้แล้วเรียบร้อย
อ่า อ่า
แม่นจะปล่อยออกไปเลยเพราะว่าเนี่ย เพราะว่าผมลงทุนเองไงครับ
ครับครับ
ไงทุกคนร่ำรวยรับกันไปด้วยกันนั่นสิครับ กา โควิดซ่ากะพุทธสองเข็มแล้วก็มาได้
ค่ะ
ครับ
เออ
เอออย่ามากินตามมาหุ้งน้ำกันมาได้เลยจังซี่นะครับ
อ่ามีใบมีป้ายมาพร้อมเนาะครับเนาะ
คุณละครับค่ะถ้าฟังว่าแม่ครู่มันสิประกาศมื้อใด
เออ
อืม
แมน
แต่ผู้เพิ่นพร้อมพุ่นแล้วเนาะค่ะเสี่ย
แมนมือเพิ่นพร้อม
เพราะตอนนี้มีแต่แค่คนใกล้ชิดนะคะเสี่ยอ่าที่มาหาปู่
มีแต่คนใกล้ชิดมีแต่ญาติพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออมีแต่คนถึงเรียนร่วมกันนี่ล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นพวกพี่ต้องถือเลยต้องกัน
เออ คนถือน้ำผมหลายเยอะแล้วกันกันหลายคุณละแสนสองแสนหลายครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเสี่ยแม่นค่ะแม่นค่ะ
ผมบ่แพงเลขนะผมบอกเลยเนี่ย ผมอ่านมาผู้เดียวดอก
เออ
ครับผม
ค่ะ
อยากให้คนใดทุกคนครับ
ครับนี่แหละคือเศรษฐีผู้ใจบุญครับเพิ่นบ่เคย
เอา
บุก
ค่ะ
ตาม
เอาผู้เดียว
เสี่ยตาม
นั้นเนาะ
เพิ่นสิแบ่งปันมา
นั้นแหละ
เออ
ตลอดนะครับเด้อ
ค่ะเสี่ย
คันแม่นอ่าเพิ่นฝันเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิมาย้ำให้ฟังเนาะครับ
มีอะไรจะถามยังอีกบ่
อันเสี่ยมักตัวใดที่สุดครับ
เนาะ
อันนี้อันนี้ให้ให้เป็นการบ้าน
ค่ะ ให้เป็นการบ้านมาแล้วเพราะว่าถามไปแล้ว
ครับเป็นการบ้านครับ
เออคือคือว่าให้ไว้เป็นส่วนตัวครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับ
คือเขาอยากโทรมาถามผมหลายผมครับ ผมถามออกพร้อมกันครับผมว่าให้ไว้เป็นพิเศษเลย
ค่ะ หรือไม่แน่
เออ
ว่ามันก๋วยเตี๋ยวว่ามีพิเศษครับ
ถ้ารอ เออหรือไม่แน่ถ้ารอโค้งสุดท้ายอาจ
เออ เออ
เออรอโค้งสุดท้ายอีก
อ่าถ้ามีเดี๋ยวเสี่ยจะเรียกเรียกด่วน
เออถ้าฟังปูอีกแค่นึงครับ
โค้งสุดท้ายคือรอบเก็บตกเนาะครับเนาะครับ
ก็เก็บตก
เนียน
ครับรอบเก็บตก
เอาตามนั้นแหละค่ะเสี่ย
เก็บรายละเอียดให้มันถูกต้องบ้าง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเปล่าซื้อก็ได้ใจดีก็
ค่ะ
ตัว
ก็ได้
เอฟซีก็บ่ต้องห่วงว่าเออ
ครับผม
ได้ยินบ่เสียงเสี่ยจวน
ค่ะ
เออ
เพิ่นไล่แล้วเพิ่นต้องด่วนมาอยู่แล้วครับ
เอาค่ะเสี่ย สำหรับคลิปนี้ก็
เออ เอาซะละเนาะก็
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าสุขภาพดีแข็งแรงดีนะครับร่ำรวยทุกคนครับครับครับ เอฟ ซี
ขอบคุณเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับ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  อืม
ขอบคุณเสี่ยหลายนะครับเด้อบัดนี้เพิ่นก็มาให้แนวทางแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เพิ่นนะครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาหาเสี่ยมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับมาหาเสี่ยนี่โอ้ยอยากพ้อเสี่ยเด้เพิ่นว่า <laughs> อยากมากินตำบักหุ่งนำเสี่ยว่าซั่นว่า <laughs> เอาบัดนี้ก็ฮอดให้ความเมตตาก่อนนะครับเนาะ
เอามันเด็กออกแล้วสิเข้าไปเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือแนวทางของเสี่ยจวนเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นเลี้ยงปู่แล้วเพิ่นก็ได้แจกทิป ทางด้านแอดมินแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็บริวารที่มาร่วมงานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้แนวทางต่อนะคะ ผู้ใดมักแนวทางกับเสี่ยตวน เสี่ยจวนนะคะก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้ทางช่องเป็นสื่อกลาง ในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเนาะค่ะเนาะเป็นที่น่าสนใจนะคะเพราะเสี่ยจวนงวดนี้ถือได้หลายล้านแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆเนาะค่ะที่ได้ ให้ทิปค่าน้ำมันทางแอดมินพร้อมนะคะ สาธุบุญงวดหน้าให้เสี่ยจวนถือต่อนะคะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี พร้อมให้ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาเบิ่งในเบิกทรัพย์นาคีให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยไปพร้อมๆกันนะคะเฮามา ติดตามตัวเลขไปนำกันก็ให้รวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะแนวทางของเสี่ยจวนก็มีเท่านี้ถ้ามีเพิ่มเติมก็สิตามมาอีกเนาะค่ะ เอฟ ซี สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ